สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาย่างข้าวโพดให้น้องเมตตามหาเฮงกินนะคะ นี่ค่ะแม่หญิงกำลัง
นี่ ย่างกับพี่อ้อม
ย่าง อันนี้พี่อ้อมนะคะกำลังย่างให้กินจ้าโอ้
ค่ะ
น้องอ้อม
โห สุดสวยนะคะ ของประจำร้าน
แล้วดูลูกค้ารออยู่
ลูกค้าเราค่ะ นี่จ้า โอ้โห พี่มหาเฮงบอกว่าเร็วๆหน่อยจ้าแม่ค้าหิวแล้วจ้า
ตอนนี้นะคะ ลูกค้ารอข้าวโพดย่างเต็มที่เลยหิวมากนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะหยิบตรงเตากินเองเลยจ้ะ
ข้าวโพดแบบ อะไรจ้ะเริ่มแล้วจ้ะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็น
น่าจะถึงแล้วจ้ะ
ลูกค้าไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะ
ลูกค้าหิวมาก ว้าโอ้ลูกค้าไม่ไหวแล้วจ้าแม่ค้าได้เร็วหน่อย
โอ้
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
ลูกค้าไม่ไหวแล้ว ลูกค้าคนนู้นน่าจะใจเย็นอยู่นะคะ วันนี้ แต่ลูกค้าคนนี้
ใจเย็นค่ะจอไปเต่าอ่ะ
<laughs> แต่ลูกค้าคนนี้ใจร้อนแล้วนะคะ พี่อ้อมเร็วๆจ้าบอกเลย โอ้
เออ
เอ
<laughs> หวานๆเลยจ้ะโอ้ดูข้าวโพด
อ
อ่อนๆ
แซ่บ
อ่อนๆ
ๆนี่ค่ะกำลังย่างนะคะ
ซุปเปอร์
ครับ
โอ้ไปคุเลยเนาะ
อันนี้
เนี่ยโมริโอนไอ กันโบไอไอข้างไอ
นี่จ้า
จ้าจ้าจ้า
โห วันนี้เรามาย่างข้าวโพดให้ลูกค้าลูกค้าก็ใจร้อนมากเลยนะคะ
จ้าจ้าใจเย็นๆลูกค้า ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
แม่ค้ากับ
<laughs> แม่ค้าก็ กำลังรีบย่างให้อยู่จ้า โอ้ ลูกค้า <laughs> ลูกค้าก็หอมแก้มแล้วจ้า
ลูกค้าแบบหอมแก้มเอาใจแล้ว หอมแก้มเอาใจแล้วรอแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้โห โอ
หอมจังเล้ ย
โอ้โห นี่จ้ะ
หอมจังเลย
แม่ค้าก็พยายามทำให้เร็วที่สุดอยู่แล้วค่ะลูกค้าใจเย็นนะ
โอ้แต่เราไปเฉาะเนาะเราไปเนาะ
แม่ค้าข้าวโพด
คะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะ
ดูลูกค้ารอ ลูกค้ารออยู่เนี่ย
ใจเย็นๆค่ะ
แม่ค้าย่างเร็วค่ะลูกค้าหิวจะตายอยู่แล้วค่ะ
ใจเย็นๆค่ะ
โอ้
โอ้ ลูกค้าแต่ละคนนะคะรอกินข้าวโพดย่างอยู่นะคะ
นี่ค่ะโอ้โห
ครับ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 
แม่ค้าขายฝักเท่าไหร่คะ
อย่าเป่ามันจะดับ
แม่ค้าขายฝักเท่าไหร่คะ
ขายฝักเท่าไหร่คะ
ผักละร้อยค่ะ
ฝักละ 100โอ้ชิบหายแล้วแพงที่ไหน
เอ๊ะ <laughs> ลูกค้าถอยก่อนค่ะ แพงไปค่ะ
ลูกค้าถอยค่ะแพงค่ะไม่ซื้อค่ะลูกค้าถอยค่ะแพงไปค่ะ
ผักละร้อยค่ะ
รู้สึกว่าแม่ค้าคนนี้จะขายแพงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ลูกค้าดูค่ะ โอ้โห
ใจเย็นเฮง
จะได้เตาถึงเลย
เออ น่ากินมากค่ะพี่ๆ
อาจารย์บุญเถอะ อาจารย์เลย
โอ้ลูกค้าใจร้อนแล้วค่ะพี่ๆดูค่ะ นี่น้องลูกค้าเมตตา
โอ้จะเป็นดิ้งเนาะอาจารย์มันไปชอบนี่
ลูกค้ามหา
โอ้เรา
โอ้ที่จะ
เฮง
ดึงตรงนี้หนักไหม
ซ้ำเนาะ เฮ้เฮ้เอาเอาเอา
ใจร้อนแล้วค่ะแม่ค้าเร็วๆจ้า
จะเอาตะขอมาสับหัวแม่ค้าแล้วจ้าล่าสุดนะคะ
ใจเย็นๆค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว โอ้ถุยน้ำลายใส่แม่ค้าด้วย
เดี๋ยวนะ เออใจเย็นใจเย็น
ข้าวโพดย่างเร็วหน่อยสิฉันหิว
ไม่ไหวแล้ว
ฉันหิวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ดูเฉาะก่อนนะ
ถ้าไม่ให้ฉันฉันจะถุยน้ำลายใส่เธอ
ใจเย็นๆค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็วๆค่ะ แม่ค้าก็หน้าดำคล้ำเครียด
ไปแบบนั้น
เพราะกลัวลูกค้าอาละวาดนะคะ
ยอมยอมยอม
โกลูกค้าอาละวาด
อารวาส
ลาวาดร้านทีก็
มาแล้วลูกค้ามาอาละวาดแล้วลูกค้าหิวแล้ว
เร็วๆค่ะ
ใจเย็นๆค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
โอ้โห วันนี้เปิดร้านขายข้าวโพดให้ลูกค้าสองตัวนี้นะคะ
เร็ว
โอ้ยแม่ค้า
สองตัว
แม่ค้าเร็วๆหน่อยผมหิวแล้วผม
เมตตากับมหาเฮงก็
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอาทิตย์
หิวแล้ว
ทิศ
ผมหิวแล้วผมหิวแล้วครับผมหิว
แป๊บนึงนะคะ
ไม่มีอะไรนะคะ
แล้ว ผมหิวแล้วครับผมหิวแล้วครับ
นี่ค่ะโอ้โห แย่งกันใหญ่เลยค่ะทีนี้
ใกล้แล้วค่ะใกล้สุกแล้วค่ะใกล้สุกแล้วค่ะใกล้สุกแล้ว
ผมหิวแล้ว แม่ค้าแล้ว
แม่ค้าเครียดแล้ว
ใจเย็นๆค่ะ
เวียงเวียงแล้วนะ
อุ้ยเขาหวัดดีแล้วพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีแล้วครับครับครับ
ค่ะกลัวแล้ว โอ้โห
โอ้ยดูสิ
โอ้ครับครับ
กิน ข้าวย่างหอมๆ
แล้วดิ้งน้องเอาอีกรอบค่ะโอ้ย
จ้าค่ะ โอ้เบาๆๆใจเย็นๆค่ะ
ถ้าไม่กินจะถุยน้ำลายใส่เรื่อยๆนะแม่ค้า ถ้าไม่กินถุยน้ำลายใส่เรื่อยๆนะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
แม่ค้า
ไปเดี๋ยวอ้อมไปดิ
พี่ตรง
ผมหิวแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ ย
ลูกค้าคนนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลูกค้า
เอ๊ะใจเย็นใจเย็น
ลูกค้าหิวแล้วแม่ค้าย่างข้าวโพดนานมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกค้า
ลูกค้าหิวมากไม่ไหวแล้ว
ลูกค้าจะอาละวาดแล้วนะคะแม่ค้า
ใจเย็นๆค่ะ
อย่าเพิ่งถล่มร้านนะลูกค้า
ร้านก็เล็กๆนะคะ
อย่าเด้อ ถึงเพื่อได้ละ
โอ้โห
ใจเย็นๆนะคะจะสุกแล้วค่ะอีกนิดนึง
โอ้โห แม่ค้าก็หน้าดำคล้ำเครียดแล้วนะคะกลัวลูกค้าหิวมากหิวมาก
โวยวายหิวแล้วจ้า
หอมมากเลยค่ะ
เธออย่ามาใกล้ มากๆนะถอยไปนิดนึง
เอาไปสิจ๊ะ จ๊ะคุยนาทีนี้แบบติดคุย
ถอยห่างไปนิด โอ้โหพี่น้องลูกค้าเรานะคะ
โอเค
เขาน่าจะรอไม่ไหวแล้ว
อาจารย์
โอ้โอ้โอ้ ไปค่ะ อ้าว ลูกค้าหยอกกันรอนะคะแม่ค้า หันตูดให้เลยค่ะ แม่ค้าไม่ทันใจไม่กินก็ได้ค่ะหันตูดไปแล้วค่ะเรียบร้อยล่าสุด
ไม่กินก็ได้นะ
ไปมิสซิลีเลยค่ะ ไป เกาช่องเงินมาคืนนี้ ถ้าเขาพูดได้เขาก็จะบอกว่า
เมตตาไหนที่ไม่ได้ มายืด
แม่ค้าผมหิวแล้วผมรอไม่ไหวแล้วผมไปหายากินแถวนู้นก็ได้
ผมไปกินเศษหญ้าลง
ผมไปกินเสร็จยารอ
ผมไปกินเศษหญ้าของแม่ค้านานมาก
นู่นค่ะแอบมองด้วยนะคะว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
แล้วกว่าจะเสร็จก็คือต้องเย็นด้วยนะกว่าจะกินได้น่ะ
รอไปเถอะจ้ะ ลูกค้ากินเศษหญ้า อ๋อ เมตตาก็ รออย่างเรียบร้อยนะคะ หันไปหมดแล้วค่ะล่าสุดลูกค้าไม่สนใจแล้วจ้า
แม่ค้าก็อ๋อ
ลูกค้าหยุดสนใจแล้วแม่ค้าก็ย่างเรื่อยๆนะคะ
บิตาข้าง
ย่างได้ให้หอมๆค่ะ
เออบิตา
น้องจะได้กินอร่อยๆจริงๆมาหาให้เมตตาบอกว่าจริงๆไม่ย่างหนูกินได้
แต่แม่อยากให้ลูกกินแบบอร่อยๆนะคะ
อยากเปลี่ยนรสชาติ
ย่างให้กิน
รสชาติหวานๆ โอ้โหข้าวโพดน่ากินมากค่ะพี่ๆ
ใครจองเหรอเนี่ยเด้อ แม่จองหนึ่งอันนะเมตตาตัวนี้
หอมมากเลยค่ะทีมงานเราก็หอมหอมนะคะตอนนี้
คน
แม่จองอันนี้
แม่ค้าอย่าหน้าดำคล้ำเครียดนะคะลูกค้า
ไม่ใช่หน้าดำค่ะหน้าเขียว
ลูกค้ารอไม่ไหวแล้วมาอีกแล้วค่ะลูกค้า รออย่างมีความหวัง
ไม่มีความหวังแล้วหมดแล้ว
เมตตาก็รอเรียบร้อยมากเลยค่ะวันนี้
ไอ้ไปตักไปชื่อ
ก็ ไปดูเมตตากันนะคะ
โอ้จอ
เมตตาค่ะ
มัวเลยเนาะเกะกะ
เพื่อนมัน
เฮ้ยหมูม่วง
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมัน
บัวเงาเลยนะบัวให้
<laughs> ลูกค้าก็กำลังจะแอบมองอยู่อีกแล้ว เมื่อไหร่จะได้กินนะสุกแล้วนะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ไฟเริ่มแรงแล้ว
ดูควันนะคะ ควันขึ้นเลยแบบ หอมหวานอร่อย เมตตามหาเฮงได้กินของอร่อยนะคะ วันนี้คือข้าวโพดย่างนี่เอง
เขากินได้นะ
บรรยากาศก็ดีค่ะพี่ๆ <laughs> สมุนก็เยอะมากค่ะพี่ๆ โอ้โห ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
รอแล้วค่ะรอแล้วค่ะ
อันนู้นแอบดูค่ะ อันนู้น แอบมองดู
น่ากินมาก
แบบห่างๆ เอ๊ะ มันทำอะไรกันนะ เอ๊ะ วิ่งมาแล้วค่ะ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วค่ะ นู่นสมุนเรานะคะ พี่แลมโบ้ พี่สีสุข พี่จอร์ด น้องดำเกิง อันนี้น้องดำเกิงนี่ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ ไม่กลัวพี่ เมตตาเหยียบเลยนี่
มันเวียงตามตัว
เอาละค่ะ ลูกค้าอาละวาดอีกแล้วค่ะ เฮ้อ
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยลูกค้าหิวมากแล้วจ้า
ต้องรออีกแป๊บนึงนะคะ โอ้โหวันนี้ โอ้
ลูกค้าหิวมากแล้วแม่ค้า นี่อ่ะ
ร้อนร้อน
ดูลูกค้ารอค่ะ
หอมมาก ลูกค้าคนนู้น
ใจเย็นๆนะคะ
ลูกค้าคนนู้น
เหมือนจะขายดีอะเนาะ
<laughs> ลูกค้าคนนู้นถอดใจแล้วจ้า
รู้สึกเหมือนขายของ เอออะไรกันเจ้าเจ้า
ไปมิซีรีแล้วจ้า
ให้เจ้าเจ้าแล้ว
ก็แม่ค้าไม่ทำให้เสร็จเร็วๆ พี่มหาเฮงก็เลยไปละจ้า มาอีกแล้วจ้าตอนนี้ หิวแล้วจ้าไม่ไหวแล้ว
ได้กินแล้วมารอบนี้ได้กินแล้วสุกแล้ว มีอัน
โอ้รักกันรักกัน โอ้รักกัน
มาแล้วค่ะ
ทีนี้มาใกล้กว่าเดิมแล้วนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ลูกค้ามาแล้วจ้า
ยืนรอก่อนนะจ๊ะยืนรอสวยๆค่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวให้กินแล้วค่ะ
ค่ะก็ค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะค่ะ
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 <laughs> สวัสดีค่ะ
ต้องสวัสดี
แบบไหนนะสวัสดีค่ะค่ะนะ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะผ่ากล้วยเลยผ่ากล้วยครับผ่ากล้วยเลยผ่ากล้วยครับ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ค่ะกล้วยกันเร็ว
ผม ผ่ากล้วยก่อน มันพังอ่ะ
ไม่ไหวแล้วจ้า
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
คุยน้ำลายดับไฟด่วน
แป๊บนึงค่ะ ถอยถอยถอยไปนิดนึงถอยถอยก่อนถอยก่อน
มันฮ้อนมันฮ้อน
พี่มหาเฮงถอยถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
มันฮ้อนมันฮ้อน
โอเคค่ะ ถอยย้ายแป๊บนึงนิดนึง ไอ้เบียดับพี่
แม่ค้ากลัวร้านพังนะคะล่าสุด
ดับพี่ไม่ทันแล้วเนี่ย
ลูกค้า
ลูกค้าไม่ไหวแล้วแม่ค้าก็
ลูกค้าไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
กลัว
ดับไฟคุยน้ำลายดับไฟด้วยค่ะ
ค่ะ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 
ลูกค้าไม่ไหวแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เนาะ
ข้าวโพดหอม
โอ้โห
อันนี้กินไม่ได้ลูกอันนี้กินไม่ได้
ข้าวโพดหอมๆลูกค้าหิวแล้วจ้า
สวัสดีค่ะกล้วยก่อนเดี๋ยวจะให้กินแล้ว
ทำยังไง
เอ็แล้วนะพี่
เออ
ดูอันเงี้ยดิ
แม่ค้าเสร็จยังคะ
แต่ลูกค้าแต่ลูกค้าจ๋าร้อนจ้ะ
รอก่อนนะคะมันร้อนค่ะ
ดับไป ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ลูกค้าหิวแล้ว
แป๊บนึงค่ะ
หมูมันร้อนลูก
เดี๋ยวให้มันหยุดร้อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
ไอ้รู้ไอ้รู้
แม่ค้าจะปิดร้านแล้ว
แม่ค้าจะปิดร้านแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แม่ค้าจะปิดร้านแล้วค่ะ
ลูกค้าเยอะ ขายดีเหลือเกินวันนี้
เทน้ำเทท่าเลยนะคะแม่ค้า
เทดิ้ง
เดี๋ยวทำไปเฮ้ย มอง ไก่หายาอังเขา มองหนูอะไรคือติดพุงเลย
รูปเริ่มแล้วหิวแล้วครับ
เอ็นเซ็ง
เออพอให้ผมสั่งไปเลย มันคอนเทนต์เดียว
อ๋อหอมมากเลยเสร็จแล้วค่ะพี่ๆแม่ค้าก็จะเอาให้ลูกค้ากินแล้วนะคะ
กินเปลือกไปก่อนค่ะ เดี๋ยว
กิ <laughs> นเปลือกไปก่อน
แต่ บาง
อังเซิงปักลำเรียกคุณอาจารย์
โอ้โหหอมหวานอร่อย
นอนนี่อมกระปัว
โอ้อันนี้ออกเสียงแล้วค่ะลูกค้าอาละวาดแล้วเฮ้ย
ลูกค้าเราว่า แม่ขายยางกระปู เหรอ คร
อืมั
บโอ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงลูก
แป๊บนึงค่ะ
โอ้
ค่ะ
โอ้ แม่ค้าก็ตกใจไม่แพ้กัน
อืมอืมอืม
ล่าสุดลูกค้าถุยน้ำลายใส่แม่ค้าแล้วค่ะ
น้องเห็นเกลือ
ไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้วกินเปลือกอีกแล้วค่ะแม่ค้า
ไม่กินจะหากินเปลือกไปก่อน เอาแม่จ้าดิ
แม่ค้าก็กำลังจะย่างเองนะคะ
ล่าสุดลูกค้าคือถุยน้ำลายใส่แม่ค้าแล้วแต่แม่ค้าไม่ได้กินนะคะ
หงุดหงิด
อืม
5 นาทีค่ะขอเวลา5 นาทีค่ะ ขอเวลา5 นาทีนะคะ
ถอยไปแล้วค่ะถอยไปแล้ว
โอ้
อะไรจะนานขนาดนี้มา
เอ๊ะ
ไม่นึกอะไรไง
นิ่งๆครับนิ่งๆไม่เอาไม่เอานิ่งๆเข้าใจแล้วเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินนะ อืมเข้าใจแล้วโอ้ย ครับ
เราไม่เยอะ
เอ๊ะเนาะ ตู้ไปถุยใส่แม่ค้าไปถุยน้ำลายใส่แม่ค้าแม่ค้าไม่ยอมทำเสร็จสักที เอ๊ะ ไปถุยน้ำลายใส่แม่ค้า
นี่มาทางนี้ค่ะลูกค้า
ดูทางนู้นดูทางนู้นเอ๊ะ
เอ๊
ไปถุยน้ำลายใส่แม่ค้าฝั่งนู้นเลย
โอ้
นู้นไปถุยน้ำลายใส่ทางนู้นไม่ใช่แม่ นู่นไปนู่นนู่นไปนู่นนู่นไปถุยน้ำลายใส่แม่ค้าฝั่งนู้นเลยไป ไปทางนู้นนู่นนู่นนู่น ไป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  เยอะเยอะจ้าทางเยอะ
ไม่เลยดิ
เจ้าถ่ายวิดีโอไหมว่าแต่ตัวไหนจุ๊บจุ๊บเลยเฮ้ย จุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บครับ แรงมาก เอาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมา เร็วคนเก่งเร็ว มามามา อีกข้างหนึ่งมา ครับผมโอ้อยากกินอยากกินครับผมเดี๋ยวกินหญ้ารอก่อนเนาะ
หอมหวานอร่อยนะคะ
มากินหญ้ารอ ไปกินคนเดียวเลยเดี๋ยวแม่ตาแย่ง นี่เข้าไปตรงนี้
แม่ตามไม่ถึงหรอกค่ะ
มาก่อนทิ้งสิเนี่ยซะแน่เอ้า
โอ้ยแย่งคืนมากเลย
รู้จักแย่งแล้วนะคะทีนี้เห็นไหมแม่ตาโดนเอาคืนแล้ว ได้แค่หนึ่งมัดเอา
แม่แย่ง
เอาเลยนะให้น้องให้น้องให้น้อง
เอา เอ๊ะให้น้องบ้าง
<laughs> โดนเอาคืนแล้วแม่ตา แม่ตาโดนเอาคืนแล้ว อู้
โอ้โห
อันนี้อ๋อ
เป็นอะไร
โอ้โห เฮ้ยไม่เอา เอ๊ะ เอาไปหมดเลยเนี่ยคนเดียวเลยกล้องดูเนี่ยดูสิเอาไปสะสมไว้ทำไม
เอาไปกอง
โอ้ย
พอแล้วครับพอแล้ว
เห็นน้องทำแล้วทำตามน้อง
ให้น้องบ้างให้น้องบ้าง เอาไปแย่งน้อง
อ๋อให้แล้ว
โอ้นะโดนนะ ตัวเบียร์ดูตัวดีกันแล้ว กินแล้ว
เบี้ยอะไร
เราไปดูแล้วนะ